เรามีมาจากดีหนึ่งส่วนหนึ่งมาจาก ไทยลีกส่วนหนึ่งอีกสิบสี่คนนะท่านนะ เวลาผมพูดจริงไม่จริง วันรุ่งขึ้นคุณขึ้นไป lesson two ละ ไอ้ lesson one บางคนยังตามไม่ทันเลย พอมาลืนนี่คุณไป lesson three ละ ไอ้ lesson one ยังยังไม่จบเพราะเมืองทองนี่เขาได้ที่ท่านไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าเด็กเขานี่ถือว่าอยู่ในระบบสูงสุด แต่ของเราเนี่ยนะครับเอาระบบพี่น้องมาทำไง พูดไม่ได้เลยน้องอย่าไปพูดนะเพราะว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเรื่องนี้ ก็คงไม่มีใครเท่าไหร่เพราะเรามันไม่ได้เล่นการเมืองมันนานแล้ว ก็เพราะพี่แจกทุกคนอยู่แล้วมัน โอเคก็ เขาก็ เลิกกันเนี่ยนะฮะกับเราก็เขาก็ไม่ได้โจมตีเรา นะฮะเขาก็พูดให้เราดีก็เหมือนกับเราก็ไม่เคยโจมตีเขาเนี่ยนะฮะ เอ่อแต่ว่าการให้ข่าวครั้งแรกนี่มันไปผิดพลาดลักษณะว่า เหมือนกับว่าในในฝ่ายเขาเนี่ยคุณนอนเหมือนกับว่าเขานี่ไม่มีความรับผิดชอบอยู่ดีมีปัญหาปุ๊บเขาหนีไปอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ถูก แต่ถ้ามันเราผิดพลาดเนี่ยคือเราเหมือนกับว่าเราเนี่ย ไปประกอบการไม่ถูกต้องนะครับเขาไม่พอใจเขาก็เลยหนีไป ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะฮะที่ว่าเลเน่หายตัวเนี่ย แต่ผมดูการสัมภาษณ์เนี่ยนะก็จะบอกว่า เขาคงจะหลังสุดท้ายเนี่ยฮะผมก็อ่านจากไทยรัฐเนี่ยของหนังสือพิมพ์รู้สึกจากวันเนี้ยนะฮะ หน้ากีฬาว่าเขาคงจะไม่อยู่ละนะครับเขาพูดถึงประเทศไทยเลยนะว่าไม่อยู่ละถ้าเขาจะไปทำก็คงจะไปทำที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็เขาก็คงจะขอกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนที่เบลเยียม อันนี้คือคือที่เขาสัมภาษณ์นะฮะ ก็มีข่าวมาที่ว่าศรีราชานะฮะก็ผมก็ดีใจด้วยนะฮะที่เขาได้งานทันที แต่ว่าข่าวมันก็เป็นข่าวนะท่านอย่างไอ้โค้ชปอนเรานี่ก็ เดี๋ยวก็จะอุดรหนองคายอะไรก็จะดึงไปนะฮะก็ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็ เต้ากันไปเต้ากันมาข่าวนะฮะไอ้ผมก็มีพรรคพวกรู้จักทีมนู้นอันนี้รักมันมากหน่อย นะครับเพราะมันเอาสร้อยผมไปสองสามบาท นะครับ รักมันมากหน่อย เพราะฉะนั้นนะผมรักทุกคนนะท่าน แล้วเดี๋ยวพวกเราออกไปแล้วเนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ยรักทุกคนจริงไหม นะครับเดี๋ยวจะมีอีกเรื่องบอกให้คุณนะครับ โอเคแล้วก็ผมก็ไม่เคยหลั่งน้ำตาเรื่องอะไรนะก็คิดว่าขอให้ทุกคนเนี่ยเล่นให้ ChiangMaiFC ด้วยใจ คุณต้องทำให้คนเชียงใหม่นะครับคุณต้องทำให้ ChiangMaiFC คนเชียงใหม่เนี่ยนะครับพร้อมที่จะนะครับสนับสนุนคุณถึงแม้ว่าคุณจะอยู่อันดับเท่าไหร่เขาก็ไม่สนใจ อันนี้ฟังจากเว็บนะท่านนะ ทำให้เขาให้ดีนะครับแล้วก็ นะครับคุณจะได้ใจคนเชียงใหม่เท่านั้นเองนะครับฝากไว้ นะครับ เอ่อให้มีอะไรจะถามอีกขวดการโยนกระป๋องนะครับ เอ่อ บอกว่าน้องนะมากระป๋องอย่างก็เป็นห้ามอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวขวดโยนไอ้นี่ ตอนนี้เราเลยมามีมีมตินะครับว่า พอดีผมไปเดินไอ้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  พรรคพวกไปเดินนะไม่ใช่ผมเดินนะไอ้ไอ้ไอ้ที่ไอ้แถวๆไอ้แมคโคร นะครับต้องเทใส่ถุงนี้ ถุงนี้นะฮะถุงแก้วเนี่ยต้องเทใส่ถุงนี้ ก็คือ แยกออก นะครับ ใส่ถุงนี้แล้วหิ้วขึ้นไปนะฮะ อย่างเดียวเลยขวดไม่ได้กระป๋องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการขว้างเนี่ยท่านลงไปเนี่ยมันไม่มีแรง นะครับยังไงมันก็ไปไม่ได้นะฮะก็คือจบ อย่านึกว่าผมเชียงใหม่ไม่ใช่โดนปรับอย่างเดียวนะท่าน ท่านเราจะไม่มีโอกาสได้ดู จะไม่มีโอกาสได้ดูฟุตบอล เขาจะถือว่าเชียงใหม่เป็น จังหวัดที่คนดูเยอะที่สุดนะฮะและเป็นจังหวัดที่ไม่มีระเบียบที่สุด นะครับอันนี้คือคือคือปัญหานะครับเพราะฉะนั้นขอแต่ถ้าใครไม่ทันผมจะเอาไปขายปึ้งเนี่ยนะครับประมาณสามสิบหกบาท ปึ้งเนี่ยผมนับด้วยตัวผมเองเลยนะท่านมีประมาณอยู่